กรมส่งเสริมการเกษตร ลงนามบันทึกความร่วมมือกับบริษัทเจียไต๋จำกัด เพื่อส่งเสริมเกษตรกรไทย ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลและโซลูชันเกษตรอัจฉริยะ มุ่งยกระดับภาคการเกษตรให้มีประสิทธิภาพและความยั่งยืนในระยะยาว นายพีรพันธ์ คอทอง อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกล่าวว่า การลงนามบันทึกความร่วมมือกับเจียไต๋ครั้งนี้ เน้นย้ำการพัฒนาเพื่อพัฒนาวิชาการเกษตร และยกระดับกระบวนการผลิตของเกษตรกรไทยให้ก้าวหน้าอย่างเป็นรูปธรรม ยกระดับสินค้าเกษตรและบริการมูลค่าสูง ให้การผลิตสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพได้มาตรฐานตรงกับความต้องการของตลาด ยกระดับศักยภาพของเกษตรกร ส่งเสริมเกษตรกร สถาบันเกษตรกรเป็นผู้ให้บริการทางการเกษตรครบวงจร และเป็นการสร้างโอกาสให้กับเกษตรกร เพื่อยกระดับทักษะของเกษตรกรให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง ด้านนายมนัส เจียรวนนท์ ประธานคณะผู้บริหาร บริษัทเจียไต๋จำกัด กล่าวเพิ่มเติมว่า ความร่วมมือกับกรมส่งเสริมการเกษตรครั้งนี้ เป็นการต่อยอดและขยายผลบทบาทของเจียไต๋ในฐานะผู้ส่งมอบโซลูชันทางการเกษตร ที่พร้อมถ่ายทอดองค์ความรู้นวัตกรรม เทคโนโลยี การบริหารจัดการ และบริการที่มีคุณภาพให้เกษตรกร ผ่านศูนย์เกษตรเจียไต๋ ซึ่งทำหน้าที่เป็นแหล่งเรียนรู้และศูนย์แสดงเทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่ ในอำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยเปิดพื้นที่ให้กลุ่มเกษตรกรและวิสาหกิจชุมชน เข้ามาเรียนรู้และพัฒนาทักษะร่วมกันผ่านโครงการต่างๆ
ทางเจียไต๋เองอยู่ในภาคเกษตรมา 104 ปีนะครับ เราก็เป็นบริษัทเล็กๆทำทางด้านการเกษตรมา วิสัยทัศน์ของเราก็คือจะทำยังไงให้แก่เกษตรกรเนี่ยมีอาชีพมีวิธีการทำการเกษตรที่ดีขึ้นนะครับ ทางกรมส่งเสริมนะครับมีทางด้านของศักยภาพที่สูงมาก ผมเชื่อว่าถ้าทางเจียไต๋กับทางด้านกรมส่งเสริมการเกษตรได้ร่วมมือกัน อาชีพเกษตรกรก็น่าจะพัฒนาแล้วก็ก้าวหน้า การเกษตรต้องง่ายครับ ถ้าการเกษตรยากเกษตรกรในอนาคตก็จะน้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้น aging population ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ เราจะต้องหาทางด้านของเทคโนโลยีเข้ามาให้ภาคเกษตรได้ใช้ เพื่อพัฒนาการเกษตรบ้านเราให้เข้าสู่ระดับโลกครับ ถ้าเราพูดถึงการลดต้นทุน ผมเชื่อว่ามันมาจากหลายอย่างนะครับ เพิ่มผลผลิตก็คือลดต้นทุนนะครับงั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าผมขออนุญาตอาจจะตอบอ้อมนิดนึง คือวันนี้จริงๆเป็นความฝันเลยที่จะเห็นเกษตรกรเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น เกษตรกรจะมีชีวิตที่ดีขึ้นก็คือความร่วมมือระหว่างทางภาครัฐและเอกชน แต่ที่ผมพูดนะครับวันนี้เนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งแรกจริงๆที่บริษัทเจียไต๋ ได้มีโอกาสได้ร่วมมือกับทางด้านของกรมส่งเสริมการเกษตรและผมเชื่อว่าประโยชน์ที่จะได้รับจากตรงนี้เราก็พูดกันเยอะแล้วนะครับเรื่องทางด้านของสมาร์ทฟาร์มเรื่องของความรู้เทคโนโลยีทุกๆอย่างที่พูดมาเนี่ยเป็นการเพิ่มผลผลิตให้แก่เกษตรกร แต่ จะอยู่ดีกินดีมันไม่ใช่แค่เพิ่มผลผลิตนะครับคือการบริหารทางด้านเรื่องของการเงิน ผมดีใจมากได้พบท่านอธิบดีท่านอธิบดีถามคำแรกเลย ROI เป็นยังไง สิ่งที่สำคัญนะครับเราจะต้องช่วยให้เกษตรกรเนี่ย ดูแลทางด้านของเงินทองตัวเองนะครับ เงินต้องมีนะครับชีวิตต้องดีเขาจะต้องมีทางด้านของการดูแลทางด้าน การเงินของเขาได้นะครับงั้นการขยายการเพาะปลูกก็ต้องมีนะครับการทำน้อยแล้วก็ไม่สามารถที่จะได้ผลผลิตที่ดีอันนี้อยู่ไม่ได้ ทำน้อยได้ผลผลิตที่ดีอาจจะดีขึ้นแต่ทำในปริมาณซึ่งเขาสามารถที่จะได้รายได้ อันนี้อาจจะต้องทำเยอะในการที่จะทำเยอะความสามารถก็อาจจะยังทำไม่ได้ท่านอธิบดีเมื่อกี้ก็พูดเรื่อง Service Provider ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เกษตรกรเนี่ยขยายพื้นที่เพาะปลูกมีทางด้านของความแม่นยำแล้วก็ได้ผลผลิตที่ดีขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่ เมื่อกี้ดูวิดีโอนะครับผมดูวิดีโอของกรมส่งเสริมผมบอกนี่เหมือนวิดีโอเหมือนกันเลยทั้งสองบริษัททั้งบริษัททั้งของทั้งสององค์กร เลยดีใจมากนะครับว่าวันนี้ดีใจแทน เกษตรกรดีใจแทนเกษตรกรรมบ้านเราว่า ทางด้านของ กรมส่งเสริมและเจียไต๋ จะร่วมมือกันนะครับทำให้การเกษตรบ้านเรายกระดับอยากเห็นเกษตรกรบ้านเราไม่ใช่มีอาชีพเกษตรกร แต่เป็นเกษตรกรมืออาชีพ อันนี้ใหญ่ที่สุดจะเป็นเกษตรกรมืออาชีพก็ต้องคิดเหมือน investor จะต้องคิดถึงการเงินการลงทุนผลตอบแทน เพราะฉะนั้นจุดตรงนี้ที่จะเกิดขึ้นได้มันจะต้องมีทางด้านของความรู้ education ซึ่งทั้งเจียไต๋ทำได้นิดเดียวนะครับเพราะเราเป็นบริษัทเล็กๆแต่ทางด้านกรมส่งเสริมผมเชื่อว่ามีทางด้านของกำลังที่จะช่วยให้เกษตรกรบ้านเราเนี่ย เก่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสององค์กรนี้ร่วมมือกันวางเป้าหมายร่วมกันผมเชื่อว่ายังไง บริษัทเจียไต๋ที่อยู่มา104 ปีก็คงจะมี contribution ไม่มากก็น้อย นะครับให้แก่การเกษตรบ้านเราและมี amplifier ก็คือทางด้านของ ทีมงานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยกรมส่งเสริมการเกษตร ที่จะทำให้เกษตรบ้านเราเนี่ยผมเชื่อว่า ขึ้นมาเทียบเท่าระดับโลก เมื่อกี้ท่านอธิบดีก็ชมมา ผมก็ขออนุญาตใช้คำชมนะครับ ผมเดินทางมาทั่วโลก แต่ไม่ได้มีตั๋วเครื่องบินนะครับ ผมมี Time Machine ผมไปเห็นความเจริญก้าวหน้าของเกษตรทุกทวีปมาแล้ว บ้านเราวันนี้ ยังไม่ได้อยู่ใน top ผมไม่พูดว่าแย่นะครับ แต่ไม่ได้อยู่ใน top เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกความฝันหนึ่งที่คิดว่าประเทศไทยเป็นเมืองเกษตร เราเป็นอาชีพเกษตรเป็นหลัก เพราะฉะนั้นก็อยากเห็นเกษตรบ้านเราเนี่ย ประสบความสำเร็จแล้วก็เจริญเติบโตครับ
สำคัญเลยคืออย่างแรกเนี่ยเรื่องความรู้นะครับแล้วก็ประสบการณ์ ทางเจียไต๋เองมีความรู้คือถึงด้านเม็ดพันธุ์ที่เราทราบดีนะครับแล้วก็วันนี้ก็มีเรื่องของ solution ซึ่งแปลว่าวิธีการแก้ไขปัญหา หรือวิธีการพัฒนาสินค้าให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ดังนั้นเนี่ยความรู้เหล่านี้เราก็จะแลกเปลี่ยนอย่างแรกเริ่มต้นเลยถ้าโปรเจกต์ง่ายๆคือ ให้ นักส่งเสริมของกรมผมเนี่ยนะครับได้รับการถ่ายทอดประสบการณ์และความรู้เป็น trainer for training ซึ่งเมื่อเรารับความรู้มาแล้วเนี่ยเราก็จะไปขยายผลให้กับพี่น้องเกษตรกร เป็นเรื่องหนึ่งนะครับต่อมาในด้านความรู้เองเนี่ยทางก็ต้องยอมรับว่าทางบริษัทเจียไต๋เนี่ยมีศูนย์เรียนรู้อยู่หลายที่ครับว่าจะเป็นล่าสุดก็ที่จังหวัดแปดริ้ว
ใช่ครับ ครับ
ที่เมืองกาญก็มี
มีครับ
ครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ศูนย์หรือศูนย์เรียนรู้เนี่ยก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้ที่มีตัวอย่างของเทคโนโลยีซึ่งก็ต้องยอมรับว่าภาครัฐเองเนี่ยก็พยายามทำแต่ยังเร็วสู้ไม่ได้ดังนั้นเนี่ยการไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆหรือพาเกษตรกรไปเรียนรู้สิ่งใหม่เนี่ยก็เป็นเรื่องที่จะทำให้เกษตรกรมีประสบการณ์ได้เข้าใจถึงประโยชน์ของเทคโนโลยี แล้วเข้าใจว่าจังหวะไหนควรจะลงทุนหรือจังหวะไหนที่จะต้องใช้บริการจะดีกว่ากันอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งในเรื่องของก้อนของความรู้นะครับสองคือในเรื่องของกลุ่มของ solution ก็ต้องเรียนว่า ทางบริษัทเจียไต๋โดยท่านมนัสเนี่ยเป็นผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกลมากท่านมองไปเห็นอนาคตข้างหน้าท่านไปต่างประเทศมาเห็นอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ย ท่านก็ออกแบบเทคโนโลยีหลายหลายอย่างสิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยกัน ถ่ายทอดไปยังกลุ่มพี่น้องเกษตรกรให้มากยิ่งขึ้นนะครับเรื่องที่3คือเรื่องที่ท่านบอกว่าเรื่องของ Service Provider กระทรวงเองกรมเองก็มีแนวนโยบายเรื่องนี้เช่นกันถ้าทำให้ธุรกิจ Service Provider มันเติบโตขึ้น ผมเชื่อว่ามันก็จะมีสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้บริการที่ดีมีมาตรฐานคุ้มค่ากับเงินและก็ได้ผลผลิตที่ตรงความต้องการของผู้บริโภคนี่ก็จะเป็นเรื่องหลักๆเรื่องที่4ก็คือว่าก็บอกว่าเป็นเรื่องของอนาคตที่มีปัญหาอยู่เยอะแยะมากมายบางครั้งเนี่ยโจทย์ของเรานะครับก็อาจจะมาแชร์ให้กับทางท่านมนัสท่านมนัสก็อาจจะกลับไปศึกษาทดสอบวิจัยออกมาแล้วก็จะออกเป็นนวัตกรรมใหม่ๆมาอยู่เรื่อยๆดังนั้นเนี่ยการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชนในวันนี้ถือว่าเป็น สิ่งที่จะทำให้ภาคการเกษตรเนี่ยเดินหน้าเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันครับ ส่วนหนึ่งที่เราเดินหน้าได้เร็วกว่าเดิม เน้นว่าได้เร็วกว่าเดิมครับ